สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel AGlan นะครับผม วันนี้เราชอบเกม Fortnite กัน ซีซั่นใหม่เรามาดูซิว่าจะสนุกแค่ไหน และมันแค่ไหน เป็นยังไงบ้าง เราไปลุยกันเลย เอาละครับพอเสร็จปุ๊บนี่ก็เป็น Rank on Solo นะครับ Play นี่ Rank Bronze 3 อยู่มาเล่นเลยนะครับ Matchmaking ไป เวลาคนที่เล่นปุ๊บ อาจจะมีการแหลกนู่นนี่นั่นนะครับ คอมอาจจะไม่ได้นั่นมากคอมของผมเนี่ย ก็จะไม่ค่อยเยอะสเปคดีเท่าไหร่เหมือนกันนะครับผม แต่ก็เล่นเท่าที่มีไปก่อน เนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับตรงนี้ได้ resolution ต่างๆของผมนี่ต่ำหมดนะ วิวนี่ก็ medium medium low หมดเลย ปรับเอานะครับ เอาน้อยสุด เพื่อที่ว่า performance จะได้ดีนะครับ เนี่ย lower graphics performance ต่ำนะแต่ว่า lower graphics performance สูงปรับเอาต่างๆนี่นะครับ ไม่ต้องไปเยอะ มันเดี๋ยวเล่นไม่ได้แหลก นี่ขนาดปรับต่ำสุดยังมีแหลกนิดหน่อย แต่ว่าก็พอเล่นได้อยู่ ระหว่างรอเดี๋ยวเรามาดู นี่ตรงนี้นั่นต่างๆเริ่มจะมาแล้ว preparing นะครับ เต็มตัว จะมีโหมดนู่นนี่นั่นด้วย เดี๋ยวค่อยไปลองดูตอนนี้ก็มีเล่นเกม Fortnite นะครับ กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะมีเกมนารูโตะด้วย เดี๋ยวฝากด้วยนะครับ เกมนารูโตะไม่เล่นนานแล้ว เดี๋ยวจะกลับมาเล่นด้วย แล้วก็อื่นๆนะครับผม ใครชอบโหมดไหนนะครับใน Fortnite ก็คอมเมนต์กันมานะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยชอบเล่น Solo No Build นะครับ ไม่ต้องสร้างอะไรเยอะ จัดไปเลย นี่โอ้โห map ใหม่ Rank Zero Build กด B ต้องขอบคุณนี่ครับ Bus Driver ก่อน ซิเราจะลงไหนกันดี ตอนนี้อยู่ประมาณตรงนี้ เราสักประมาณนี้ก็ได้ นี่ใกล้จะคริสต์มาสนะครับ เป็นซานต้าด้วย ไป ลุย ซีซั่นนี้เพิ่ง มายังไม่ได้เล่นเลยนะเนี่ย ไม่เพิ่งไม่รู้ด้วยนะว่ามีแบบซีซั่นใหม่มานะครับ ก็เลยแบบเฮ้ยน่าสนใจลองมาเล่นดูอีกที ก็มันอยู่นะ Zero Build เฮ้ยมีคนมาเยอะมาเยอะ เรารีบวิ่ง โอ้ยมีคนเยอะ โอ้หนีก่อนดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหว มีอาวุธอะไรตรงนี้แล้ว ไม่เคยใช้มันคืออะไรเนี่ยโอ้ฮุกฮุก นี่แล้วกัน ก็เจ๋งฮุกได้สุดยอดเลย นี่อะไรปืนอะไร อ๋อปืนช็อตกันช็อตกัน นี่มันดื่มได้ แต่ก่อนมันนั่งไงนี่มันเดินเดินดื่มได้เจ๋งเจ๋งมาก ให้ไปรถนี้ดีกว่า นี่รถเท่มาก นี่อะไรเนี่ย นี่รถเท่มากไหม โหโคตรเท่ มีทั้งหมด79คนนะตอนนี้ ไม่อยู่คนอยู่ไหนหมดเนี่ย เราไปสักประมาณนี้ดีไหม นี่ดีกว่า ค่อยๆไปไม่ต้องรีบ โอ้โห นี่น้ำ นี่ขนาดกราฟิกต่ำสุดนะยังแบบ ก็พอได้อยู่นะกราฟิก เวลาใกล้หมดนี่มันจะลดลง เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า สิ นี่มันมีคนยิงกันอยู่ตรงนู้นด้วย นี่มีอะไรอะไรวันนี้ดีกว่า ไปแจมได้ เฮ้ยมีคนยิงใส่เรา นี่ก่อนดีกว่า เล่นอย่างนี้ มันต้องมีความเก่งอยู่ ให้เราฮุกมันได้นี่หว่า โอ้ สุดยอดเป็นไงล่ะ professional จริง มีคนฆ่าตรงนี้ อยู่ตรงนี้นี่เองเฮ้ยแจมได้แจมได้ โอ้เป็นไงล่ะ มันมีการแจมกันได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นโหมด Battle Royale ไม่จำเป็นที่จะต้องนั่น เจอได้ก็ฆ่าหมดแหละ ถ้าเราไม่ฆ่าเขาก็ฆ่าเรา เราจะเป็นคนดีไม่ได้ปกติเป็นคนดีไง ไม่ชอบแจมคนอื่นอันนี้ไม่ได้ละ เขาต้องขอหน่อยต้องขอหน่อย คนนี้ดีกว่าเฮ้ยมี pool table ด้วยเจ๋ง โต๊ะสนุก โอ้ห้องเกม อันนี้ฮุกได้3ที 4ที4 เออโดน Professional โอ้ยคันหน้าผากเลย เพ่งเป็นมากไปหน่อย กระสุนปืนกระสุนปืน เฮ้ยมันมีคนมาทางนี้ปะ ไปโดนลุมปะเนี่ยโดนลุมปะ จะลุมหรือเปล่า โอ้ หลบก่อนหลบก่อน เดี๋ยวโดนแจม เมื่อกี้เห็นตัวอะไรแถวนี้ไหม หายไปไหนละ แวบๆเมื่อกี้ ออกไปดูแล้วไปดูแล้ว ตามไหมตามดีไหม ปืนอะไรเนี่ย โอ้ปืนเจ๋งนี่ ปืนดีด้วยนะปืน sniper rifle เออยังพอได้อยู่ ว่าซีซั่นนี้มันเหมือนกันนะฮะแผนที่มันเปลี่ยนใหม่ด้วยเนี่ย ลุยไปลุยไป แถวนี้ไหม เฮ้ยมีรถคันใหม่ด้วยรถคันนี้เจ๋ง เป็นรถเท่มาก โอ้โห โอ้ โหมี boost ด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ drift เฮ้ย มงกลมเลยมัน ไปทางนี้ครับโอ้โหอย่างเจ๋ง อย่างแรง บางครั้งมาเล่น Fortnite ไม่ยิงคนนะ นั่งเล่นรถแข่งขับรถอย่างเดียวนะครับมานั่ง drift อย่างเงี้ย drift โหโอ้โห เฮ้ยมีคนแถวนี้ป่ะ ไม่ค่อยไปดูนะครับไม่ต้องรีบ แวบๆแถวนี้ป่ะเมื่อกี้ เฮ้ย โอ้ยโดนฟาดเละหน้าเละเลย หนีก่อนหนีก่อนมีคนจะแจม เอาเป็นไงล่ะ มาแจมจะมาแจมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมนักฟาดอยู่แล้ว กลับไปที่รถเราดีกว่า นี่มันจากไหนเนี่ย มาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้ สวัสดีครับมาดีครับ ผมนี่ professional มีใครอีกไหมไม่น่ามีฮะ เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ โอ้น้ำมันจะหมด เติมน้ำมันที่ไหนดีเนี่ย รถคันนี้กินน้ำมันจริง เขาเลยต้องเปลี่ยนเป็นรถ EV นะรถไฟฟ้าละ อะไรดีอันนี้ดีกว่าไหม นี่ดีกว่า ต้องไปหาปั๊มน้ำมันเนี่ยไม่รู้ปั๊มน้ำมันอยู่แถวนี้มีป่ะเนี่ย ไม่มีฮะ ตรงนี้เด่นเกินอะ จุดเด่นไปหน่อยตรงนี้ นี่อะไรไอเทมอะไรเนี่ย ไม่รู้ไปลองดูสิคืออะไร สีม่วงๆเนี่ย โอ้ กันได้เป็นเหมือนโล่นะครับ เจ๋งเจ๋ง เป็นอาวุธแล้วมีโล่ด้วยโล่กันด้วย ไม่มีน้ำมันปั๊มน้ำมันเลยเหรอ ไม่มีรางน้ำมันเลย โอ้ยไกลเกิน มันจะมาหมดตอนนี้อีก กลางหิมะด้วยนะ เดินเดินอุ้ยมีรถมีรถ เดินไกลแน่อันนี้น้ำมันหมดจริงด้วยนะ นี่ดีกว่า รถเป็น 4 wheel นะครับ บนหิมะน่าจะขับได้ดีกว่า คนอยู่แถวนี้ไหม รถแลมโบในแลมโบ บีบแต่ฮะ ใครอยู่ไหม โอ้ เต็ม เต็มเต็มเต็มไม่เมื่อกี้ไปยิงได้ไง นี่ได้กี่อันได้สี่หนึ่งสองสามสี่ มีใครอยู่ไหม ค่อยๆไปค่อยๆไปไม่ต้องรีบไม่นี่อะไรเนี่ย ทองด้วย โอ้ยโดนยิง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  อยู่ไหนอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะตาย เต็มเต็ม มาสู้เหรอสู้เหรอ นี่ฆ่าได้มาได้10 คนโอ้ยคนอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยจากข้างหลังนี่ว่าไอ้นี่ เห็นละเห็นละ ไม่โดน เดี๋ยวก่อนดีกว่า โดนลุมรู้สึกมี2 คน มันจะมี2 คนนะ ก่อนดีกว่า โดนลุมโดนลุม มีไอเทมที่เกี่ยวไหมเนี่ย ทริปต่ำด้วย มันมีนี่ได้อยู่ เกี่ยวได้อยู่ไม่มากก็น้อย นี่อะไรเนี่ย โอ้ย เซอร์เคิลพอดี โอ้ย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  ตาย เกือบตายนะ เหลือ3คน เฮ้ย โอ้ Victory พอดี ตกใจอย่างอึ้ง คลิปแรกที่อัดได้ Victory Royale เลยนะครับ Victory Royale โอ้โห เพื่อคนดูเลย AGlan นะครับ ถ้าชอบฝากติดตามกดไลค์ Subscribe ด้วยเดี๋ยวมาดู เกมอื่นๆ Fortnite Naruto นู่นนี่นั่นนะครับ Hearthstone Overwatch โอ้โห ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมาก นี่หนึ่งที่หนึ่งนะครับ E 17 E 11 11 eliminations Lobby โอ้โห มันจริง Solo Rank Solo Build มันต้องเล่นอย่างเงี้ยแหละ เพราะว่ามันแบบโหมดทุกคนรวมกันหมดไง เราจะมาเป็นแบบ นั่นไม่ได้ เพราะก่อนหน้านี้เคยแบบว่าไม่แจมอย่างเงี้ย โหโดนคนแจมเราก็นั่นสิใช่ป่ะ ก็ต้อง ถ้ามีโอกาสที่ได้ก็ต้องนั่นเลยนะครับ Congratulations you earned a victory royale Glider นะครับ โอ้โห นี่ได้นี่เลย เป็น reward equip เลยนะครับผม นี่ก็คือโหมด rank zero build นะครับ chapter 5 season 1 นี่มีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ มีนี่ด้วย มีหลายโหมด Unwrap present ได้ คืออะไร โอ้ มีนี่ด้วย reward ต่างๆ เอาว่าไป โอเค แล้วก็นี่มีหลายอย่างนะครับ ลองดู แต่ส่วนใหญ่จะเล่นนี่เป็นแรงดีกว่า Zero Build นี่ เดี๋ยวไว้เล่นคราวหน้าละกันอันนี้ นะครับ อันนี้จะเป็นแบบเหมือน Solo Adventure Take the train Chapter 5 Underground โอ้ น่าสนุกกันนะ ก็นี่ Battle Pass Zero Build โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ เราไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาลองเล่นโหมดอื่นๆ หรือว่าชอบโหมด Zero Build Rank ก็ คอมเมนต์กันมาเดี๋ยวเล่นเพิ่ม แล้วก็เกมอื่นก็ฝากด้วยนะครับ ก็มีในเรื่องของนารูโตะที่เล่นนานแล้วไม่เคยได้เพิ่งจะกลับมาเล่นใหม่ แล้วก็อื่นๆ ประมาณนี้ก็ อะไรกัน เรื่องของ skin ดู skin ดีกว่า นี่ไปที่ shop skin นะครับ นี่ Ninja Turtle โอ้โห เท่มาก แล้วก็จะมี โอ้ มีรถด้วยเหรอ โคตรเท่ นี่ โอ้โหอย่างเท่ ก็เปลี่ยน layout ใหม่อยู่นะ ทำได้ดีเลยล่ะ เนี่ยหมุนได้ มีอะไรอีก มีริกแรมที่ด้วย โอ้ มีโอ้ มีด้วย จูจุนสุไคเซนด้วย โอ้โห นี่อะไรเนี่ย Gear for Festival หลากหลาย มีเพลงด้วย มีต่างๆ โอ้โห เยอะแยะไปหมด มีเลโก้ด้วย Special Bundle นะครับผม ก็ประมาณนี้ ส่วนคนที่เล่นแล้วมันเหมือนแหลกๆ หรือมันแปลกๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็มาที่ setting นะครับ ตรงนี้ เนี่ย settings แล้วเราก็มาปรับให้มันต่ำสุด อันนี้นี่คือของผมนะที่เซตไว้ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะ medium กับ low นี่แหละ เพราะว่าคอมไม่ได้แบบรุ่นท็อปมาก ก็เล่นได้อยู่ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผมไปลองดู ก็มีอะไรก็มาคอมเมนต์มาดูอะไรกันละกัน ก็ประมาณนี้นะครับ ก็โอเค แล้วเดี๋ยวไว้เราพบกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตาม ก็ไปพบกันใหม่ครั้งหน้าครับผม แล้วพบกันครับ